คำถามยอดฮิตที่ลูกค้าถามมาเยอะที่สุด
ครับ
ที่ร้านมีรับประกันอะไรบ้าง
รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับผ่านการตรวจสอบอย่างดีและรายงานตามสภาพจริงทุกคันนะครับ
ต่างจังหวัดซื้อรถได้ไหม
โห77 จังหวัดเนี่ยเรามีบริการวิดีโอคอลนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยพาดูรถรอบคันนะครับรายงานตามสภาพจริงชอบไม่ชอบบอกได้หมดเลยครับผม
ไฟแนนซ์มีธนาคารอะไรบ้าง
ตอนนี้เรามีแทบทุกแบงค์เลยครับพร้อม support วิ่งเซ็นถึงบ้านถึงที่เลยครับทั้ง77 จังหวัดเลยครับ
เช็คเครดิตก่อนออกรถได้ไหม
แค่เพียงคุณทักน้องเซลล์เราเข้ามานะครับเดี๋ยวน้องจะมีแนะนำการเช็คเครดิตบูโรเบื้องต้นให้สำหรับลูกค้าทุกท่านเลยฮะ
รับเทิร์นรถไหมคะ
รับหมดเลยครับผมแต่จักรยานไม่รับนะครับ
รถที่ Car Butler มีอะไรบ้าง
โอ้อันนี้ต้องมาเป็นตับเลยไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ยูสุคูโบต้าแห่
Car Butler อยู่ที่ไหนคะ
Car Butler อยู่กาญจนาครับถ้ามาจากบางบัวทองอ่ะอยู่ก่อนถึงบรมนะครับอยู่ซ้ายมือครับติดกับโตโยต้าเอ็มพายครับ
อยากฝากอะไรกับลูกค้าไหม
ครับฝาก Carbutler ไว้ในอ้อมใจของลูกค้านะครับผม